สงครามจบหรือยังไม่รู้แต่อาจจะต้องมานับคนติดดอยในช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางเองก็เริ่มคลายความกังวลลงมานะครับทำให้ตลาดมีแรงเทขายออกมาในทองคำเมื่อวานนี้ก็ลงมาต่อเนื่องอีกกว่าเกือบ70เหรียญนะครับโดยเช้าวันนี้ก็ลงมาเทสใกล้เคียงบริเวณ 2,300 เหรียญนะครับก่อนที่จะมี rebound ขึ้นมาบ้างนะครับตอนนี้สถานการณ์โดยรวมก็ทองคำเริ่มเข้าสู่แนวโน้มโหมดในเรื่องของการปรับฐานในแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับตอนนี้แนวต้านของทองคำจะอยู่ที่บริเวณ 2,325 นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆกรอบบริเวณ 2,275 ถึง 2,280 นะครับเป็นแนวรับในภาพใหญ่นะครับก็ดูทิศทางโดยรวมตอนนี้หลังจากที่ราคาทองคำตกมาอย่างรุนแรงแบบนี้ก็มีโอกาสที่อาจจะ rebound สั้นๆแล้วอาจจะขยับลงได้ต่อนะครับยังไงก็ไปติดตามสถานการณ์โดยรวมในรายการ MTS Live ได้นะครับสำหรับในช่วงของนี้คืนนี้นะครับก็ยังมีประเด็นที่ยังจะต้องติดตามนะครับอย่างในส่วนของตัวเลขนะครับ ของฝั่งสหรัฐนะครับตัว Fed Manufacturing PMI และ Fed Service PMI ซึ่งคาดว่าในคืนนี้จะออกมาดีขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งถ้าออกมาแบบนี้ก็จะยังเป็นแรงกดดันในส่วนของทองคำนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นบวกต่อดอลลาร์เล็กน้อยนะครับตัวเลขคาดการณ์ว่าจะดีขึ้นไม่มากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของสถานการณ์ของทองคำไทยเองนะครับก็ ลงมาอย่างรุนแรงในช่วงของวันนี้เช่นเดียวกันนะครับแม้จะมีตัวค่าเงินบาทพยุงไว้เล็กๆนะครับโดยที่สมาคมวันนี้ก็เปิดลงมาจากราคาปิดเมื่อวานเนี่ย850 บาทนะครับลงมาใกล้เคียงเกือบๆจะถึงราคา 40,000 บาทต่อบาททองคำนะครับลงมาแถวๆบริเวณสัก 40,400 โดยประมาณก็ทิศทางโดยรวมก็ถือว่าเป็นลักษณะของการลงมาปรับฐานหลังจากขึ้นมาต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งในช่วงนี้ถ้า rebound แล้วราคายังผ่านแนวต้านแถวกรอบบริเวณ 47,750 ถึง 41,000 ไม่ได้ก็เป็นสัญญาณที่ว่าอาจจะยังมีโอกาสที่จะลงมา test 40,000 หรือต่ำกว่านั้นได้อยู่ในช่วงสั้นๆนะครับแต่ภาพโดยรวมยังถือว่าเป็นลักษณะของทิศทางของการปรับฐานนะครับมีแรงเทขายตามปกติหลังจากที่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คงต้องติดตามสถานการณ์ถัดจากนี้ไปอีกทีนะครับทั้งในเรื่องของ วิกฤตในตะวันออกกลางรวมถึงในส่วนของฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองนะครับโดยเฉพาะปลายสัปดาห์นี้เรื่องตัวเลขเงินเฟ้อครับ